สวัสดีครับเพื่อนๆ เช่นเคยครับวันนี้วันที่สิบหกวันหวยออกนะครับ อ่าหก เออสิบหกพฤษภาหกสี่นะครับ แปดโมงกว่าๆนะครับแดดกำลังน่ารักแดดกำลัง <laughs> ไม่ร้อนมากนะครับ <laughs> จะพาเพื่อนมารีวิวนะครับไดโว่นะครับสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับกับแผง โพลี่สองร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแผงนะครับกับไดโว่ตัวนี้นะครับ ไดโว่ตัวนี้กับแผงตัวนี้นะครับหนึ่งแผงนะครับต่อตรงเลยนะครับต่อตรงเลยนะครับก่อนจะทำการรีวิวก็กินน้ำช่างดำก่อนนะครับ กินน้ำช่างดำก่อนครับ น้ำดื่มช่างดำบุรีรัมย์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณครับกึบ ผสมกัญชาหรือเปล่าครับเนี่ยอืมอารมณ์ดี <laughs> ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอืมนะครับ เอา เราก็ อ่าเอาเอาเอา เอาโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไฟโซลาร์เซลล์เอามาหนึ่งแผงครับเนี่ยเนี่ยครับโซลาร์เซลล์อย่างนี้นะครับเนี่ยมาแค่นี้สองสายนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมานะครับลองแตะดูสิชึบชึบชึบอืมจับได้นะครับจับได้ แล้วเราก็ เอาสายไดโว่มานะครับเอาสายไดโว่มาสองเส้นนะครับ อาสีแดงนะครับ ใส่กับสีแดงเลยนะครับ เอาสีดำต่อกับสีดำนะครับต่อเลยนะครับดูซิมันจะไหลไหมครับ ไหลไหมครับดูสิครับ นะครับเป็นไงครับ เป็นไงครับเนี่ย หนึ่งแผงไหลไหมครับ นะฮะ เราเอาออก ไม่ไหลนะครับเนี่ยเอาเข้าคืนเอาเข้าคืน เอาเข้าคืน นะครับจับได้ครับหนึ่งแผงนะครับ ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆชอบไหมครับแบบนี้นะครับ นะครับทำน้ำตกได้เลยนะครับทำน้ำตกได้เลยนะครับ ไม่ช็อตนะครับทำน้ำตกได้เลยนะครับ ทำน้ำตกที่บ้านได้เลยหรือเอาสูบน้ำจากนาจากคลองไปใส่นาหรือจากนาไปหาคลองหรือจากคลองไปหานานะครับนะหรือจากที่สูงไปหาที่ต่ำหรือจากที่ต่ำไปหาที่สูงได้นะครับนะตอนนี้สูงได้อยู่ประมาณห้าเมตรถึงสิบเมตรนะครับความสูงของ เอ่อของมันนะครับจริงๆสเปคมันได้แนวดิ่งประมาณห้าเมตรนะครับ นะฮะที่ท่อสองที่ท่อสองนิ้วนะครับแต่ถ้าเราลดท่อมามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับเนี่ย ง่ายมากเลยนะครับไม่ต้องไปหาเทปพันทรงพันสายอะไรทั้งนั้นนะครับต่ออย่างนี้เลยนะครับเนี่ย จับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ง่ายมากเลยนะครับสูบน้ำได้แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อน้ำมันไม่ต้องเอาแผงเนี่ยไปตั้งนะครับแผงนี้เราก็ตั้งได้นะครับ ชุดนี้ ห้าพัน บาทนะครับชุดนี้นะครับ เนี่ยครับแผงเราก็สามารถที่จะ พับเก็บได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นะฮะ เห็นไหมครับเวลามันมันไม่โดนแสงเห็นไหมครับ เวลาตั้งมันไม่โดนแสงมันก็ไม่ไหลนะครับ พอเราเอาลงมานะครับ นะฮะ พอมันมีแสงมันก็ไหลนะครับเห็นไหมครับ นะพอเราเอา พอเราเอาตัวเราไปบังนะครับ มันก็จะไม่ไหลเห็นไหมไหลน้อยลงใช่ไหม อ่าพอเราเอาตัวเราออกใช่ไหมเห็นไหมครับนี่คือหนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผงชุดนี้ ห้าพัน บาทนะครับชุดนี้ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็สำหรับ ไอ้หนุ่มทางหลวงหรือว่าไอ้หนุ่ม ทำน้ำตกอะไรกันแล้วแต่นะ <laughs> ครับอันนี้คือปั๊ม อันนี้คือปั๊มไอ้ ไดโว่หนึ่งตัวกับแผงหนึ่งแผงนะครับชุดนี้ ห้าพัน บาทต่อไปผมจะพาไปดู ซับเมิร์สนะซับเมิร์สหกร้อยวัตต์ ใช้สองแผงนะครับ คือใช้สองแผงนี้นะครับ แผงสองร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงกับซับเมิร์สหนึ่งตัวนะครับเราก็เอาสายเนี่ย อ่า เอาเนี้ยไปต่อกับไอ้แผงอีกแผงหนึ่ง ครับขับเลยเสียบปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เสียบเลยอย่างนี้นะครับ นะฮะ อ๋อนั่นมันจะมีมันจะมีแจ็คของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอาแจ็คมา ครับครับ มันจะมี <coughs> อันนี้พอดีเขาเอ่อ เอามาซ่อมนะครับ พอเอามาซ่อมปุ๊บเดี๋ยวเราจะเสียบ เสียบให้ดูสองแผงนะครับ ก็เอา อันนี้ลบ อันนี้ลบนะครับสายไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะยกให้มันมาถึง นะครับ <coughs> ยกอินเวอร์เตอร์มาใกล้ๆตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มาต่อสาย เนี่ยนี่สายที่หนึ่งนะครับนี่หนึ่งแผงนะครับอันนี้อันนี้คือสองแผงนะครับ นะครับเราก็ต่อสายเข้าไปนะครับโอ้แน่นเลย จึ๊บเลย อ๋อตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับบวกบวกนะครับ ทำด้วยความรวดเร็วนะครับ บวกนะครับสายนี้เลยนะครับ ใส่กระถานิดหน่อย นี่คือสองแผงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกับปั๊มไอ้ ปั๊มซับเมิร์สนะครับ นะฮะ นะฮะจุ่มเลยครับ จุ่มเลยนี่ไหลแล้วครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆนะฮะ อยากดูว่ามันไหลยังไงก็ดูอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย นะฮะ เห็นไหมครับ ไหลแล้วครับเนี่ย เนี่ยดูอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่คือสองแผงนะครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนี่คือสองแผงนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ไดโวโอ้ยไม่ใช่ไดโว submerse นะครับ หกร้อยวัตต์นะครับ สองแผงเท่านั้นนะครับ สองแผงมือสองด้วยนะครับมือสอง สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ครับ เนี่ย ถ้าถ้าเรา ถ้าเรายกไปปุ๊บเนี่ยมันเอ่อ เขาจะตัดสัญญาณเขาจะตัดนะครับ เอ่อสัญญาณเขาจะเขาจะ alarm นะครับเราต้องเราต้องกดใหม่นะครับ อ่ากดใหม่นะครับ ให้เขาทำงานใหม่นะครับ อืมนะครับเขาจะทำงานเป็นค่อยๆทำนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ นะครับ อันนี้คือสองแผงตัวนี้นะครับกับเอ่อเอ่อ submerse หกร้อยวัตต์นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ มา ไหลแห้งแต่ว่า โอ้ ไหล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 แบบจับไม่อยู่เลย โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ กรุยแม่ <laughs> โอ้มันไหลแรงโพดครับ ครับเนี่ยครับ ครับ submerse หกร้อยวัตต์นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เอ่อเฉพาะปั๊มประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับปั๊ม เจ็ดพัน กว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ สามพัน ตอนนี้ เจ็ดพัน กว่านะครับ ปั๊มกับตู้ control ของเขานะครับประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่านะครับ ตัวนี้ผมเอาพอดีเขาเอาไอ้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาซ่อม นะ เอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาซ่อมผมก็เลยเอามาลองนะครับกับปั๊มของเรานะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาซ่อมก็ซ่อมก็ไม่แพงนะครับ แค่เปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็มาลองพอมาลองก็ถือโอกาสรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็เรามาลองกับปั๊มหกร้อยวัตต์นะครับ นะฮะอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ เพื่อนๆก็พิจารณาเอาเองนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับนะครับ กับแผงสองแผงนะครับ สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสองแผงเองครับ <coughs> ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยต่อให้เห็นกับมือเลยนะครับการไลฟ์สดนี่มันเตรียมไม่ได้นะมันตัดต่อไม่ได้นะครับ <laughs> คือต้องต่อให้เห็นหลุดก็คือหลุดนะครับเออ เออไลฟ์สดเหมือนเอ่อรายการสดนะครับมันมันเมคไม่ได้นะครับมันสร้างภาพไม่ได้มันมันไป เออโวเวไม่ได้นะครับมันคือต้องเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นนี่คือข้อข้อดีของการไลฟ์สดนะบางบางทีถ้าเราไม่ไลฟ์สดมันตัดต่อเอานั้นมาใส่เอารูปนี้มาใส่เอาทำอย่างนี้แล้วก็เอารูปนั้นมาใส่มันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันเมคขึ้นมาได้นะครับ นะอันนี้คือของจริงของแท้สดๆนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับวันที่สิบหก พฤษภานะครับประมาณเกือบเก้าโมงแล้วนะแปดโมงเก้าโมงนะครับ อันนี้คือปั๊ม หกร้อยวัตต์ปั๊ม submerse หกร้อยวัตต์นะครับ เวลาเราคุยคอแห้งเราก็กินน้ำช่างดำบุรีรัมย์นะครับ นะฮะ เป็นไงครับเพื่อนๆชอบไหมครับ นะฮะ อันนี้คือปั๊มสองตัวนี้กับแผงแค่นี้นะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เราใช้แค่เราใช้แค่หนึ่งแผงนะฮะ ตัวนี้ใช้แค่หนึ่งแผงนะครับ ตัวนี้ใช้สองแผงนะครับ ใช้สองแผงนะครับถูกมากราคานี่โอ้โหนะถูกถูกที่สุดในประเทศไทยมั้งครับที่นี่นะครับ นะฮะเราก็ ปิดไว้ก่อนนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะฮะ อ๋อเปิดก่อนก็ได้ แม่ <laughs> เปิดก่อนนะเปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยปิดนะครับเห็นไหมครับเปิดปิดได้เลยครับไม่ยากนะครับไม่ต้องไปตั้งแผงอะไรมันวุ่นวายนะครับ ตั้งแม่งข้างๆทางนี่แหละครับแล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับแล้วก็ให้มันไหลอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปเรื่องมากนะครับ อุปกรณ์ขาเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยมีขายนะครับ มีขามีหลายแบบตั้งแต่หนึ่งแผงสองแผงสามแผงสี่แผงจนถึงสิบสองแผงเราทำขาสำเร็จรูปนะครับ นะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการ ทำงานนะครับแล้วก็สะดวกรวดเร็วในการ ติดตั้งกับลูกค้าง่ายในการติดตั้งครับ ง่ายมากเลยที่นี่นะครับทำง่ายมากเลยครับถ้าคุณ ชงมาม่าเป็นก็ทำตัวนี้เป็นแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงนะครับถ้ากินมาม่าชงมาม่าต้มกินได้ก็แสดงว่าทำตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับไม่ยากเลยนะครับง่ายที่สุดเลยนะครับเด็กก็ทำได้นะครับ เด็กประถมเด็กมหนึ่งมสองอะไรก็ทำได้หมดนะขอให้ยกแผงนี้ <laughs> ขึ้นขึ้นไหว <laughs> แค่นั้นแหละครับยกไม่ไหวก็รถเข็นมาลากไปนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับช่างดำบุรีรัมย์ครับ Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับแผนที่นะครับ Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับมันจะขึ้นแผนที่ให้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรให้ในนั้นพร้อมหมดเลยนะครับหรือถาม Google Assistant นะครับของ Android นะครับ Google Assistant นะกดเลยนะครับ ร้านช่างดำบุรีรัมย์เขาก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับหรือพิมพ์คำว่าช่างดำเฉยๆก็ได้นะครับ ขึ้นมาให้เลยนะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าช่างดำรูปหล่อเงี้ยก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับลองดูครับถ้าไม่เชื่อลองดูนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับช่างดำอำเภอกระสังบุรีรัมย์ยินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจครับสวัสดีครับ